I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
เลี้ยวมาไม่ไกลห่างจากถนนใหญ่นิดเดียวเองลูกค้า รถสวนก็ได้สบายเลยนะฮะ ที่สำคัญติดถนน2ด้านด้านนี้1ด้านนะลูกค้านะ
Hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ราคานี้พร้อมโอนให้ลูกค้านะฮะ 600,000 บาทฮะ99 ตารางวานะฮะเลขกำลังสวยเลยฮะ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday.
ถ้าตรงไปก็
เนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ กับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ on Facebook on YouTube นะฮะ วันนี้เราอยู่บนถนนเชียงรายเทิงหรือทร1020นะฮะ
ไม่ซัก นี่เด้อ
อยู่แถวตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ อยู่บ้านน้องเบอร์
บ้านสันต้นเปาครับ
บ้านสันต้นเปานะฮะเพื่อไปดูบ้านและที่ดินเนาะ
ครับ ครับ
99 ตารางวานะฮะ เลี้ยวจากถนน
เออ อืม
หลักเนี่ยเลยตลาดสดห้วยสักไปนิดนึงนะลูกค้า
เนี่ยต้อง เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาตรงเนี้ย
เลี้ยวขวาตรงนี้ครับลูกค้า
ซอย3
ซอย3ฮะ
บ้าน
ห่างจากตลาดสดห้วยสักไม่ถึง1 กิโลเมตรนะลูกค้า
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ก็ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปประมาณสักกี่เมตร
ประมาณ100 เมตร
ประมาณ100 กว่าเมตรนะลูกค้านะ ก็ถ้าตรงไปนี้ก็จะไปอำเภอเทิงนะฮะไปเชียงเคียนนะฮะแล้วก็ ทางเรามาทางเส้น ถนนเชียงรายนะฮะ
เชียงรายเทิง
เนี่ยเราเข้าซอย3เนี่ยลูกค้านะ
หมู่28นะครับ
หมู่ 28ฮะบ้านอะไรสัน
บ้านสันต้นเปา
ต้นเปาหมู่28นะฮะลูกค้า
ทางก็จะเป็นถนนคอนกรีตเนาะ
แถวคอนกรีตนะลูกค้า
ว่างรถสวนกันได้นะครับ
เป็นบ้านไม้นะ
ครับบ้านไม้
บ้านไม้ขนาดชั้นเดียวเนาะ
ชั้นเดียวก็ไม่ใหญ่มากหรอกนะไม่ใหญ่
มี แต่อยู่ในชุมชนนะลูกค้าเลี้ยวมาแค่100 เมตรเองลูกค้าใกล้ๆกับ ตลาดสดห้วยสักเนาะใกล้ๆกับโรงเรียนห้วยสักวิทยาคมอนุบาลห้วยสักนะฮะแล้วก็ใกล้ ไร่เชิญตะวันเนาะ
สันตะวัน
เนี่ยลูกค้า
ก็มีธนาคารมี ร้านสะดวกซื้อเนาะ
เลี้ยวเข้ามานิดเดียวประมาณ 100 กว่าเมตร
นิดเดียวถึงแล้วครับเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
เนี่ยมาหลังเนี่ยลูกค้าโอ้ก็โอเคนะลูกค้านะติดถนนสองด้านนะลูกค้า
โอเคเนี่ย ติดถนนสองด้านนะรั้วทำใหม่ๆเอี่ยมๆเลยเนี่ย นู่น ไม้แบบยังไม่ได้เอาออกเลยนะ เนี่ย
สาเหตุที่ขายเพราะอะไรนี่
แกไปอยู่ที่อีกที่หนึ่งที่แรกแกจะทำบ้านอ่ะ
นี่ฮะก็โอเคใช้ได้นะลูกค้านะ 600,000 บาทนะลูกค้าก็ถือว่าใช้ได้นะเนี่ยแปลงเนี่ย
โอเค ดินก็ถมเรียบร้อยแล้ว
ร้อยเท่าไหร่เอ้ย99 ตารางวา
99 ตารางวา
บ้านนี่ก็พออยู่ได้เนาะ
พออยู่ได้มันเป็นทีแรกแกจะทำเป็นบ้านสำรองแล้วแกก็จะทำบ้านอีกหลังตรงกลางนี่
อันนี้มีคนเจ้า
ยังนะครับแกไม่ยังไม่ให้ใครเช่า
อ่ะเนี่ยเลี้ยวมานิดเดียวลูกค้า ไม่ไกลนะฮะ
ดินก็ถมสูง
อันนี้เป็นบ้านไม้นะขนาดชั้นเดียวนะ ประมาณหนึ่งห้องนอนก่อน
ใช่ประมาณหนึ่งห้องนอน
หนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงนะลูกค้า
คือมันเป็นบ้านสำรองเพื่อว่าแกพักแล้วก็จะทำบ้านอีกหลังตรงนี้ไง
อ๋อ
แกจะทำบ้านอีกหลังตรงนี้
ครับ
แกจะทำรั้วทำอะไรไปก่อนเนี่ยรั้วไม้แบบยังไม่เอาออกเลยนะ
รั้วใหม่อยู่นะคะ
นั่นไม่แบบ แกก็เลยลูกแกให้ไปอยู่ ลูกแกไปทำให้อยู่แถวท่าสายอ่ะ เนี่ยดินเดินอะไรนี่ยังเหลือเฟือเลยล่ะไม่ต้องได้ซื้อเหลือดินนะไม่ต้องไป ดินผมหมด
สามารถนะทำเป็นบ้านพักปรับปรุงนิดนิดหน่อยนะลูกค้านะทำเป็นห้องเช่าได้นะ
ทำบ้านได้เลยเนี่ย ได้
หรือสร้างเป็นไม้แบบนี้ทำรีสอร์ทได้นะลูกค้า
ดินก็สวยรั้วก็ใหม่
อยู่ใจกลางชุมชนนะลูกค้า 600,000 บาท99 ตารางวานะฮะ อยู่บ้านสันต้นเปาหมู่เลยนะ
มันไม่ห่างจากตัวเมืองเนาะใกล้ตลาด
ห่างจากตัวเมืองเชียงรายก็ประมาณ
15
15 กิโลเนาะไม่ไกลนะลูกค้านะเลี้ยวเข้ามาจากถนนเชียงรายเทิงก็ประมาณสัก100 กว่าเมตรเนาะ มีกำแพงล้อมรอบสี่ด้านเลยนะฮะกำแพงใหม่เลยนะ
ก็เหลือแต่จะอะไรก็ใส่ระแนงแค่นั้น ระแนงแค่นั้นนะทำประตูก็ทำแล้วสวย
นี่คือสภาพบ้านทั่วไปนะครับ บ้านไม้ด้านในดีอ่ะเคยไปดูอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ดูแกล็อก
เขาล็อกไว้เนาะ
เจ้าแกไม่อยู่
ปรับปรุงนิดๆหน่อยๆนะฮะอยู่อาศัยอยู่ได้นะลูกค้านะ600,000 บาทนะฮะ กำแพงยังใหม่อยู่ลูกค้า กำแพงล้อมรอบสี่ด้านเลยนะครับใจกลางชุมชนเลยนะฮะ แต่ด้านหน้านี่เพิ่งทำรั้วยังไม่เสร็จนะลูกค้านะลูกค้าต้องทำเพิ่มนิดนึงนะฮะ
เพิ่มแค่ไม้ระแนง
เพิ่มแค่ระแนงอ๋อเขาใส่ระแนงไม้ใช่ไหม
ข้างๆนี่เสร็จแล้ว
เราดูส่วนหน้าของถนนกัน รูปแบบเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะสี่เหลี่ยมผืนผ้าอะไรก็ได้นะ หน้ากว้างกี่เมตร เนี่ย เลี้ยวมาไม่ไกลห่างจากถนนใหญ่นิดเดียวเองครับ รถสวนก็ได้สบายเลยนะฮะ ที่สำคัญติดถนนสองด้านด้านนี้หนึ่งด้านนะลูกค้านะ ราคานี้พร้อมโอนให้ลูกค้านะฮะ 600,000 บาทฮะ 99 ตารางวานะฮะเลขกำลังสวยเลยฮะ ถ้าตรงไปก็จะมี แท้งน้ำหมู่บ้านนะลูกค้าไม่ไกลนะฮะ ประปามีครบครันฮะ
ฟ้าอย่างนี้ครบแต่ครับไฟฟ้าประปา น้ำ <coughs> ใส่ไหลแรง
น้ำไหลแรงไหม
แทงอยู่นั่นไง
ใกล้แทงน้ำเนาะ ถือว่าที่สวยอีกแปลงหนึ่งนี่น้
ไฟ หม้อมาใส่ไว้
ำแรงมาก
สะอาดนะ
ที่ดินก็ถมแล้วเนาะ
ผมดิน
ไม่ต้องปรับพื้นที่อะไร
เหลือเฟือปรับนิดหน่อยก็บ้านได้เลย
กำแพงทำใหม่เพิ่มสูงขึ้นไปอีก
ใส่ระแนงเนาะเพิ่มระแนง
อันนี้คือถนนด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะแต่ถนนด้านนี้จะแคบกว่านะครับ ถือว่าก็สวยไปอีกแบบเนาะ
ที่มันสวยอ่ะมันที่มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ ที่เกิดที่โล่ง
เราไปดูด้านหลังนะเป็นนี้ อันนี้ถนนอีกด้านหนึ่งนะครับถนนนี้ประมาณ4 เมตรนะ
ใช่
รถแต่ช่วงนี้รถสวนไม่ได้นะครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นบ้านคนไง
เป็นบ้านแบ่งจากแปลงนี้แบ่งครึ่ง
อ๋อแบ่งครึ่งเมื่อคืนเป็นแปลงเดียวกันนะ
ดูตามโฉนดมา
มีคนอยู่กันนะ
นี่ก็มีนะ
สวัสดีครับพี่ แม่หัวบ้านนี่
นี่เนี่ยที่ตัวเดียวกันก็ได้
อะ
ตัวเดียวกันก็
ก็เป็นแปลงเดียวกันกะ
เจ้าก่อนไปแปลงเดียวกันเลยนะพี่
แบ่งครึ่ง
แบ่งกันกะหรือจะได้หรือแบ่งขาย
เจ้า ไปขายเจ้า
แล้วเปิดแปลงหัวไหมแล้วเปิดไปอยู่ด่ะ
เจ้ามาอยู่ มาพอตีไปแล้ว
เออพอตี
เดี๋ยวเราจะไปสวนไปทางไว้ที่
อันนี้ซอยตันนะ
ประกันเจ้า
ซดกลางตรง
ออกไปครับออกได้หมด
อ๋อทำได้
อ๋อซอยไม่ตันนะลูกค้า อ๋อมันออกนี่ไง
นี่มันจะเป็น
ออกไปก็ทุ่งนาเนาะ
อาคารอเนกประสงค์เนาะ
เจ้า
อันนี้มันจะเป็นที่อาคารอเนกประสงค์นะ
อ๋อ เป็นของหมู่บ้านนะ
ของหมู่บ้าน
นี่ไปส่งอะไรไปเจ้า
อะไรตะพุ่นเนาะ
เจ้า เอาโค้งออกไปก็ได้
มันก็เป็น ของหอประชุมประปา
เจ้าเอาที่ประปา
หน้าแห้งนี่น้ำไหลตลอดเนาะ น้ำประปานี่แบบบ่เคย ไหลน้ำใจได้ตลอดอ่ะ
เจ้า
ไปฮะ ผมจะนักพี่
ที่ปกติแล้วเนาะ
อืม
ตัดมุมตัดอย่างมันหมดน่ะเป็นมาค้นนะมันเลี่ยมเท่มันเลี้ยวรถเนี่ย
อืมตัดมุมเรียบร้อยเนาะ
ตัดมุมตัดอย่าง
ถือว่าสวยใช้ได้นะแปลงนี้ลูกค้านะ
น่าอยู่นะ
น่าจับจองไว้นะฮะ
มันไม่ไกลตัวเมืองเนาะ
อืม
ใกล้ตลาดใกล้ธนาคารใกล้เซเว่น โรงเรียน วิทยาคมเนาะภาษาวิทยาคม
ห้วยสักพี่ผมเนี่ยเห็นอยู่นี่เห็นรถวิ่งอยู่เลยฮะเห็นถนนทางหลวงแผ่นดิน1020เชียงรายเทิงเนี่ย
บ้าน
ประมาณ15 กิโล16 กิโลเมตรห่างจากตัวเมืองเชียงรายนะลูกค้า
มันสะดวกเนาะเข้าง่ายออกง่าย แต่เป็นจะ
ที่สวยนะลูกค้าแปลงนี้นะ
ยังไงก็ง่าย
ได้เหลี่ยมพอดีเลย
รูปแปลงก็สวยดินก็ถมแล้ว แค่เอาแบบบ้านมาวางไว้นั่นเนาะ
ครับ อ่ะก็สนใจแปลงนี้ทักมานะลูกค้านะแปลงเล็กๆซื้อทิ้งไว้ก็ ถือว่าคุ้มนะลูกค้าถมเรียบร้อยกำแพงมีสีด้านเลยนะ เสียดายไม่ได้ดูในนั้น กุญแจไม่อยู่เนาะ
มันเป็นบ้านพักสำรองลำรอง
อ่ะใครที่ชอบแปลงที่ทักมานะฮะ 0873438755 0882590477 เชียงรายขายที่ดินอันนี้บ้านอะไรสันต้นเปาเนาะ
ต้นเปาครับ
หมู่อยู่นะ
อำเภอเมือง
หมู่13ป่ะ หมู่13ซอย3นี่
หมู่28 ซอย3
หมู่ 28ยิ้มซอย3ดินนี่แข็งดีเนาะ
อย่างเงี้ยดินดีๆทั้งนั้นดินเขามาถมนะ ดินมันเหลือแล้วเนี่ยปรับเวลารื้อบ้านหลังนี้ออกเราทำบ้านใหม่ ดินลงไป
อากาศดีใจกลางชุมชนเลยลูกค้าไม่เปล่าเปลี่ยวนะฮะ
ผมดินไม่สูงมากนะ
ใกล้ตลาดสดเนาะใกล้โรงเรียนอนุบาลห้วยสักใกล้โรงเรียนห้วยสักวิทยาคมเนาะใกล้ไร่ทันวอลั่นเชิญตะวันนะฮะ
ใกล้สถานีรถไฟ
ใกล้เขต สถานีรถไฟห้วยสักเนาะ
นี่ใกล้ๆนี่ไม่ถึงกิโล
ไม่ไกลนะฮะ ใกล้หนองหลวงเวียงชัยนะทางลัดไปเวียงชัยก็ได้นะฮะลูกค้า
ไปได้หลายทาง
โอเคขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ